พระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้นะครับ อยู่ในสองซามูเอลบทที่สามข้อที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเก้านะครับ
ขณะนั้นทหารของดาวิดกับโยอาบกลับมาจากการไปปล้นและนำสิ่งของที่ยึดได้มากมายมาด้วยแต่อับเนอร์ไม่ได้อยู่กับดาวิดที่เฮโบรนแล้วเพราะพระองค์ทรงส่งท่านกลับไปและท่านก็ไปโดยสวัสดิภาพเมื่อโยอาบกับกองทัพทั้งสิ้นที่อยู่กับท่านมาถึงก็มีคนบอกโยอาบว่าอับเนอร์บุตรเนอร์มาเฝ้าพระราชาและพระองค์ทรงส่งเขากลับไปเขาก็กลับไปโดยสวัสดิภาพ แล้วโยอาบเข้าไปเฝ้าพระราชาทูลว่าฝ่าพระบาททรงทำอะไรดูเถิดอับเนอร์มาเฝ้าฝ่าพระบาททำไมฝ่าพระบาททรงส่งเขาไปอย่างนี้เขาก็หนีไปแล้วจริงๆฝ่าพระบาททรงทราบแล้วว่าอับเนอร์บุตรเนอร์มาเพื่อล่อลวงฝ่าพระบาทและเพื่อทราบถึงการเสด็จเข้าออกของฝ่าพระบาทและเพื่อทราบทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝ่าพระบาททรงทำ เมื่อโยอาบออกมาจากการเข้าเฝ้าดาวิดจึงส่งพวกผู้สื่อสารไปตามอับเนอร์ พวกเขาก็นำท่านกลับมาจากที่ขังน้ำชื่อสีราแต่ดาวิดไม่ทรงทราบ และเมื่ออับเนอร์กลับมาถึงเฮโบรนแล้วโยอาบก็พาท่านหลบเข้าไปที่กลางประตูเมืองเพื่อจะพูดกับท่านตามลำพังและโยอาบแทงท้องของท่านเสียที่นั่นท่านก็ตายโยอาบแก้แค้นโลหิตของอาสาเฮลน้องชายของตนภายหลังเมื่อดาวิดทรงทราบเรื่องนี้พระองค์ตรัสว่าตัวเราและราชอาณาจักรของเราปราศจากความผิดสืบไปเป็นนิจเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเรื่องโลหิตของอับเนอร์บุตรเนอร์ ขอให้โลหิตนั้นตกเหนือศีรษะของโยอาบ และเหนือพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาเขา ขออย่าให้คนที่มีสิ่งไหลออกคนที่เป็นโรคเรื้อนคนพิการคนที่ถูกประหารด้วยดาบหรือคนขาดอาหารขาดจากพงศ์พันธุ์ของโยอาบ ดังนี้โยอาบกับอาบิชัยน้องชายของเขาได้ฆ่าอับเนอร์เพราะอับเนอร์ได้ฆ่าอาสาเฮลน้องชายของพวกเขาในการรบที่กิเบโอน แล้วดาวิดก็ตรัสกับโยอาบและประชาชนทุกคนที่อยู่กับโยอาบว่าจงฉีกเสื้อผ้าของพวกท่านและเอาผ้ากระสอบคาดเอวไว้และจงไว้ทุกข์ให้อับเนอร์และพระราชาดาวิดเสด็จตามโลงศพอับเนอร์ไป พวกเขาก็ฝังศพอับเนอร์ไว้ที่เฮโบรนและพระราชาทรงกันแสงเสียงดังหน้าที่ฝังศพของอับเนอร์ และประชาชนทั้งปวงก็ร้องไห้และพระราชาทรงคร่ำครวญด้วยเรื่องอับเนอร์ว่า ควรหรือที่อับเนอร์จะตายอย่างคนเขลา มือของท่านก็ไม่ได้ถูกมัดเท้าของท่านก็ไม่ได้ติดตรวนท่านล้มลงเหมือนอย่างคนล้มลงต่อหน้าคนชั่วร้าย และประชาชนทั้งปวงก็ร้องไห้ถึงอับเนอร์อีก และประชาชนทั้งปวงก็มาทูลให้ดาวิดเสวยอาหารเมื่อเวลายังวันอยู่ แต่ดาวิดทรงปฏิญาณว่าถ้าเราลิ้มรสขนมปังหรือสิ่งอื่นก่อนดวงอาทิตย์ตกขอพระเจ้าทรงทำโทษเราและทรงเพิ่มโทษนั้นประชาชนทั้งปวงสังเกตเห็นเช่นนั้นก็พอใจ ดังที่ประชาชนพอใจทุกสิ่งที่พระราชาทรงทำประชาชนทั้งสิ้นและอิสราเอลทั้งปวงจึงรู้ในวันนั้นว่าพระราชาไม่มีส่วนในการฆ่าอับเนอร์บุตรเนอร์พระราชาตรัสกับพวกมหาดเล็กของพระองค์ว่าพวกท่านไม่ทราบหรือว่าวันนี้เจ้านายและคนที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งล้มลงในอิสราเอลแม้เราได้รับการเจิมเป็นกษัตริย์แล้วเราก็อ่อนกำลังในวันนี้ชายเหล่านี้ซึ่งเป็นบุตรของนางเสรุยาแข็งกร้าวเกินไปสำหรับเราขอพระยาเวห์ทรงตอบสนองผู้ทำชั่วตามความชั่วของเขาเถิด
หัวข้อสำหรับวันนี้ก็คือแม่ทัพฆาตกร ในบริบทก่อนหน้านี้นะครับ อับเนอร์กับอิโบเชตราชาโอโรของซาอูลนะครับพวกเขามีความขัดแย้งกัน และอับเนอร์รู้ว่าวันหนึ่งนะครับราชวงศ์ของซาอูลก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับดาวิดและดาวิดจะได้กลายเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของอิสราเอลอับเนอร์จึงตัดสินใจเปลี่ยนข้างโดยหวังว่าถ้าเขายอมมอบอาณาจักรของซาอูลให้กับดาวิด ดาวิดจะแต่งตั้งเขาให้เป็นแม่ทัพ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนดังนั้นอับเนอร์นะครับจึงตัดสินใจมาเข้าเฝ้าดาวิด เพื่อสวามิภักดิ์ต่อท่านหลังจากนั้นดาวิดก็ส่งท่านกลับไปโดยสวัสดิภาพนะครับหลังจากที่ดาวิดส่งอับเนอร์กลับไปโยอาบก็กลับมาจากการ ปล้น การไปปล้นในที่นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าพวกทหารของดาวิดทำตัวเป็นกองโจร ที่ออกไปปล้นคนอื่น แต่การปล้นในทางการทหารในสมัยนั้นนะครับก็คล้ายๆกับการไปลาดตระเวน ในระหว่างที่ลาดตระเวนนั้นถ้าพวกเขาเจอศัตรูนะครับที่อยู่ในเขต ชายแดนพวกเขาก็จะฆ่าและเอาทรัพย์สินของศัตรูมาเพื่อเป็นการกำจัดไม่ให้กองกำลังของศัตรูแข็งแกร่งเกินไปอีกด้วยนะครับมันก็เป็นยุทธวิธีหรือว่ายุทธศาสตร์ของสงครามด้วยนะครับ สาเหตุที่ ดาวิดกับพวกทหารนะครับยังต้องออกไปปล้นนะครับ กับทหารที่อยู่ในเขตชายแดนนะครับก็เพราะว่าในเวลานั้นดาวิดยังไม่ได้ รับ ยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงยังไม่ได้รับภาษีจากอิสราเอล เมื่อยังไม่ได้รับภาษีนะครับพวกเขาก็เลยต้องปล้นกองกำลังในชายแดนนะครับเพื่อที่จะเลี้ยง กองทัพของเขาก่อนในเวลานั้น เมื่อโยอาบนะครับกลับมาจากการปล้นนะครับ เขาก็ได้ยินว่าอับเนอร์ได้มาเข้าเฝ้าดาวิด และดาวิดได้ส่งอับเนอร์กลับไป โดยที่ไม่ได้ทำอะไรอับเนอร์เลย โยอาบก็โกรธมาก และเขาก็กล่าวหาว่าอับเนอร์มาเฝ้าดาวิดนะครับ เพื่อที่จะสอบแนดูสิ่งที่ดาวิดกำลังทำอยู่ ทำไมโยอาบ ต้องโกรธมากด้วยครับ เมื่อได้ยินว่าดาวิดปล่อยอับเนอร์กลับไป น่าเป็นเพราะว่าอับเนอร์นะครับ เขาเป็นแม่ทัพของอิโบเชต โอรสของซาอูล ส่วนโยอาบเป็นแม่ทัพของดาวิด พวกเขาทั้งคู่นะครับ เหมือนกับเป็นศัตรูกัน เคยสู้รบกันในสงคราม และ อับเนอร์นะครับ ก็เคยฆ่าน้องชายของโยอาบตายในสงครามด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้โยอาบโกรธมากที่ดาวิดปล่อยอับเนอร์ไปเฉยๆ เมื่อโยอาบออกมาจากการเข้าเฝ้าดาวิดนะครับ เขาก็ส่งผู้สื่อสารให้ไปตามอับเนอร์กลับมา พวกผู้สื่อสารก็นำอับเนอร์กลับมาจากที่คำน้ำชื่อศิลานะครับ ที่คำนั้นชื่อศิลานะครับ เป็นสถานที่ที่เก็บน้ำไว้ใช้ ซึ่งอยู่ทางเหนือของเมืองเฮโบรห่างกันประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าดาวิดนะครับไม่ทราบในเรื่องที่โยอาบกำลังทำนะครับ เมื่อ อับเนอร์กลับมาถึงเฮโบรนะครับ โยอาบก็พันท่านหลบเข้าไปที่กลางประตูเมืองเพื่อจับผู้คุยกับท่านตามลำพัง ประตูเมืองในสมัยโบราณนะครับ จะมีสองชั้นด้วยกัน เพราะกำแพงเมืองจะมีความหนามาก และระหว่างประตูสองชั้นก็จะมีพื้นที่ตรงกลางอยู่ ซึ่งเป็นบริเวณที่ลับจากสายตาของคนอื่น โยอาบ วางแผนนะครับที่จะใช้สถานที่ตรงนั้นแหละในการฆ่าอับเนอร์ ดังนั้นในขณะที่เขาคุยกับอับเนอร์ โยอาบก็แทงท้องคออับเนอร์ตายนะครับ ทำไมโยอาบต้องฆ่าอับเนอร์ด้วย เหตุผลที่หนึ่งนะครับ เพื่อแก้แค้นให้น้องชายของเขา เพราะว่า หลายปีก่อนหน้านี้นะครับ ในสงครามระหว่างกองทัพของอิโบเชตกับกองทัพของดาวิดนั้น ฝ่ายอิโบเชตนะครับ เขามีอับเนอร์เป็นแม่ทัพ ส่วนฝ่ายดาวิดก็จะมีโยอาบเป็นแม่ทัพ ทั้งสองกองทัพได้สู้รบกันนะครับ และอับเนอร์ก็หนีจากโยอาบ แต่ในระหว่างที่อับเนอร์หนีอยู่นั้น อาซาเฮลน้องชายของโยอาบก็ไล่ตามอับเนอร์ด้วย อับเนอร์นะครับบอกกับอาซาเฮลให้หยุดไล่ตามเขาถึงสองครั้ง แต่อาซาเฮลไม่สนใจคำเตือนของอับเนอร์เลย อับเนอร์ก็เลยฆ่าอาซาเฮลโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่เขาฆ่าเพียงเพื่อที่จะป้องกันตัวเองเท่านั้น ดังนั้นโยอาบจึง ตั้งใจนะครับที่จะฆ่าอับเนอร์เพื่อแก้แค้นเพื่อแก้แค้นให้น้องชายที่ตายในสงคราม ส่วนเหตุผลอย่างที่สองนะครับ ที่ โยอาบฆ่าอับเนอร์นะครับก็เพื่อป้องกันตำแหน่งผู้นำทางการทหาร เพราะว่าเมื่ออับเนอร์นะครับเขามาสวามิภักดิ์ต่อดาวิดแน่นอนครับว่าเขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพที่สำคัญคนหนึ่งแต่ว่าโยอาบ ไม่ยอมนะครับเขาก็เลยชี้ลงมือฆ่าอับเนอร์ก่อนเพื่อที่ว่าตัวเขานะครับจะสามารถเป็นแม่ทัพได้ต่อไปนะครับ อับเนอร์นะครับเขาฆ่าอาซาเฮลน้องชายของโยอาบในสงครามเพื่อป้องกันตัว แต่โยอาบฆ่าอับเนอร์เพื่อล้างแค้นให้น้องชาย และเพื่อป้องกันตำแหน่งผู้นำทำการทหารของตัวเองอีกด้วย คนที่ คนที่ คนที่ฆ่าคนอื่นเพื่อป้องกันตัว ควรจะปลอดภัยในเมืองลี้ภัยนะครับในสมัยนั้น แต่โยอาบแสดงความไม่ยำเกรงต่อบทบัญญัติของพระเจ้า โดยการฆ่าอับเนอร์เพื่อล้างแค้นในเมืองเฮโบรซึ่งเป็นเมืองลี้ภัยเมืองหนึ่งของอิสราเอล พี่น้องครับสิ่งที่โยอาบทำแก่อับเนอร์เป็นบาปที่ร้ายแรงมาก เพราะที่จริงเมืองเฮโบรนะครับเป็นเมืองลี้ภัยสำหรับคนที่ฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา สิ่งที่ โยอาบทำนี้ ดาวิดถือว่าเป็นการทำผิดที่ร้ายแรง แม้ว่าดาวิดจะไม่สามารถลงโทษโยอาบได้ในเวลานั้นแต่ก่อนที่ดาวิดจะจะเสียชีวิตท่านก็ได้กำชับให้ซาโลมอนนะครับลงโทษโยอาบเพราะการกระทำในครั้งนี้ ถึงแม้ดาวิดจะไม่สามารถลงโทษโยอาบได้ในทันทีแต่ว่าท่านนะครับก็สาปแช่งโยอาบอย่างเปิดเผย พี่น้องครับสิ่งที่น่าสังเกตคือ ดาวิด กับอิโบเชตมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือว่าอิโบเชตไม่มีอำนาจเหนืออับเนอร์ในเวลานั้น เช่นเดียวกันดาวิดก็ไม่มีอำนาจเหนือโยอาบ เพราะว่าในเวลานั้นโยอาบเป็นแม่ทัพสูงสุดที่มีทหารอยู่ภายใต้บัญชาการของเขาเป็นหมื่นๆ ที่พร้อมจะทำตามคำสั่งของโยอาบ ส่วนดาวิดเองนะครับก็ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของอิสราเอล อย่างไรก็ตามดาวิดกล่าวว่าถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำของโยอาบและอาบิชัยในการฆ่าอับเนอร์ ถึงแม้โยอาบนะครับเป็นผู้รู้เป็นผู้ลงมือฆ่าเพียงคนเดียวแต่อาบิชัยอาจมีส่วนรู้เห็นในการกระทำของโยอาบด้วยเพราะว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกัน โยอาบนะครับได้แก้แค้นให้น้องชายแทนที่จะให้พระเจ้าทรงพิพากษา แต่การแก้แค้นนั้นส่งผลร้ายต่อโยอาบ พระเจ้าจะทรงคืนสนองคนที่สมควรได้รับ อย่าดีใจนะครับเมื่อศัตรูของเราต้องทนทุกข์ และอย่าพยายามที่จะแก้แค้นคนอื่น การหาทางแก้แค้นจะทำลายความ สุขหรือว่าสันติสุขในใจของเรา และยังจะส่งผลให้เกิดการแก้แค้นคืนต่อไปอีกด้วย มาอ่านข้อที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ด้วยกันครับ ภายหลังเมื่อดาวิดทรงทราบเรื่องนี้พระองค์ตรัสว่าตัวเราและราชอาณาจักรของเราปราศจากความผิด สืบไปเป็นนิจเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเลือดโลหิตของอับเนอร์บุตรเนอร์ ขอให้โลหิตนั้นตกเหนือศีรษะของโยอาบ และเหนือพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาเขา ขออยากให้คนที่มีสิ่งไหลออก คนที่เป็นโรคเรื้อนคนพิการคนที่ถูกประหารด้วยดาบหรือคงขาดอาหารขาดจากพงพาของโยอาบ ข้อความข้อความตอนนี้ยืนยันว่าดาวิดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอับเนอร์ ฆาตกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการกระทำของโยอาบโดยพลการ ถึงแม้ดาวิดไม่สามารถลงโทษโยอาบได้แต่ท่านก็สาปแช่งโยอาบอย่างรุนแรงต่อหน้าประชาชน เพราะถึงว่าการกระทำนี้เป็นความบาปที่ร้ายแรง ที่โยอาบไม่ยำเกรงพระเจ้าฆ่าคนในเมืองลี้ภัยซึ่งเป็นข้อห้ามตามบทบัญญัติของพระเจ้าในเวลานั้น ทำไมในข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับดาวิดจึงกล่าวถ้อยคำที่รุนแรงมาก และโกรธโยอาบ เหตุผลที่ดาวิดโกรธและ ผู้รุนแรงกับโยอาบมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เพราะดาวิดเสียใจที่สูญเสียผู้นำทางการทหารที่มีความสามารถ สอง เพราะดาวิดต้องการให้ความผิดในการฆาตกรรมอับเนอร์ตกอยู่ที่โยอาบไม่ใช่ตัวเขา สาม เพราะเป็นการทำลายแผนการของดาวิดในการรวมอิสราเอลเป็นหนึ่ง ดาวิดนะครับเกือบจะได้เป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอลอยู่แล้ว ภายใต้การสวามิภักดิ์ของอับเนอร์เพราะอับเนอร์เป็นกุญแจสำคัญในการรวบรวมเผ่าทางเหนือให้อยู่ภายใต้การปกครองของดาวิด สี่นะครับเพราะการตายของอับเนอร์ อาจกระตุ้นให้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอีกได้ ห้า เพราะว่าโยอาบละเมิดข้อตกลงของดาวิดที่จะคุ้มครองอับเนอร์ ตอนแรกดาวิดก็ให้ข้อตกลงกับอับเนอร์นะครับว่าจะคุ้มครองเขาไม่ให้เขาเป็นอะไร แต่สุดท้ายโยอาบก็ละเมิดข้อตกลงนะครับ ก็เลยทำให้ดาวิดโกรธและพูดรุนแรงต่อเขา และอย่างที่หกนะครับเหตุผล เพราะโยอาบเป็นแม่ทัพของดาวิดแต่เขากลับกลายเป็นฆาตกร หรือกลายเป็นอาชญากร ซึ่งทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในกองทัพได้นะครับ ข้อที่ สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง นะครับ ดาวิดตรัสกับโยอาบและประชาชนว่า จงฉีกเสื้อผ้าของพวกท่าน และเอาผ้ากระสอบคาดเอวไว้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์ในเวลานั้น ดาวิดสั่งให้โยอาบและประชาชนนะครับ ไว้ทุกข์ให้กับอับเนอร์ และดาวิดก็ร่วมไว้ทุกข์ให้กับอับเนอร์ด้วย จากนั้นเขาก็ฝังศพอับเนอร์ไว้ที่เฮโบรนนะครับ ในข้อที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ นะครับ เป็นบทกวินที่ดาวิดคราบครัวเรื่องของอับเนอร์ ซึ่งมีความหมายว่าอับเนอร์ไม่ควรจะตายอย่างคงเขา เพราะว่าอับเนอร์ไม่ได้ถูกมัดมือมัดเท้า เขามีอิสระที่จะต่อสู้กับโยอาบได้ แต่เนื่องจากโยอาบไม่ได้ต่อสู้แบบลูกผู้ชาย โยอาบใช้วิธีการหลอกลวงทำให้อับเนอร์ตายใจนะครับ โจไม่สามารถป้องกันตัวได้ และสุดท้ายก็ไม่มีโอกาสได้สู้กับโยโยอาบเลย เพราะว่าถูกแทงตายนะครับ และในขณะที่ดาวิดนะครับรอให้ครอบครัวไว้ทุกข์ให้กับอับเนอร์อยู่นั้น ประชาชนก็มาทูลให้ดาวิดเสวยอาหาร แต่ดาวิดนะครับ พวกเขา แต่ดาวิดกลับตอบประชาชนและปฏิญาณอย่างหนักแน่นว่า ถ้าเราลิ้นรสขนมปังหรือสิ่งอื่นก่อนดวงอาทิตย์ตก ขอพระเจ้าทรงทำโทษเรา และทรงเพิ่มโทษนั้น การกระทำที่ดาวิดแสดงออกมานั้นนะครับ ทำให้ประชาชนพอใจมาก และประชาชนก็รู้ว่าดาวิดไม่มีส่วนในการฆ่าอับเนอร์อีกด้วย หรือว่าในการตายของอับเนอร์นะครับ ในข้อที่ สามสิบแปด นะครับ ดาวิดพูดว่า พวกท่านไม่ทราบหรือว่าวันนี้เจ้านายและคนที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งล้มลงในอิสราเอล ดาวิดกำลังยกย่องว่าอับเนอร์นะครับเป็นบุคคลสำคัญมากคนหนึ่งของอิสราเอล พี่น้องครับมีประโยคที่คงกล่าวไว้ว่าความยิ่งใหญ่ของคนคนหนึ่งให้ดูจากคำชมที่จริงใจจากศัตรูของเขา แม้อับเนอร์และดาวิดมักจะอยู่การคนละฝ่ายในสงคราม แต่พระคัมภีร์นะครับกลับบรรยายสั้นๆถึงความเคารพนับถือที่พวกเขามีต่อกัน ตอนที่ดาวิดยังหนุ่มนะครับ รับใช้ซาอูลเขาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของอับเนอร์ และต่อมานะครับอับเนอร์เป็นคนรับคำสั่งจากซาอูลในเรื่องการตามไล่ล่าฆ่าดาวิดอีกด้วย และหลังจากซาอูลตายอับเนอร์ก็ค้ำจูนอำนาจนะครับให้กับราชวงศ์ของซาอูลอีกด้วยซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดีของอับเนอร์ที่มีต่อ กษัตริย์ของเขาดังนั้นดาวิดจึงยกย่องว่าอับเนอร์เป็นทหารที่ภักดีและเป็นบุคคลสำคัญมากของอิสราเอลเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจนะครับ ในข้อที่สามสิบเก้านะครับ แม้ดาวิดจะเป็นกษัตริย์ของยูดาห์ แต่ท่านนะครับกลับรำพึงว่าโยอาบกับอบิชัยก็แข็งกร้าวเกินกว่าที่ท่านจะคุมได้ จึงขอให้พระเจ้านะครับจัดการกับทั้งสองคนให้สมกับสิ่งที่พวกเขาทำโยอาบและอบิชัยนะครับพวกเขาเป็นพี่น้องกันเป็นลูกของนางเซรุยาน ดาวิดมีปัญหาในการควบคุมโยอาบ เพราะแม้ว่าโยอาบจะจงรักภักดีต่อดาวิดเป็นอย่างมาก แต่โยอาบก็ดื้อรั้นและชอบทำตัวตามใจตัวเอง ดาวิดนะครับยอมยืดหยุ่นให้โยอาบ ตามที่ โยอาบต้องการก็เพื่อที่จะแลกกับความจงรักภักดีของเขา การฆาตกรรมอับเนอร์นะครับเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าโยอาบมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ เขาเป็นแม่ทัพมีอำนาจนะครับแม้แต่ดาวิดก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้แม้ดาวิดนะครับจะไม่เห็นด้วยกับการฆาตกรรมแต่เขาก็ยังปล่อย ไว้นะครับโดยไม่ลงโทษโยอาบเพราะอะไรครับเหตุผลที่ ดาวิดไม่สามารถลงโทษโยอาบได้ในเวลานั้นนะครับหนึ่ง เพราะการลงโทษโยอาบอาจทำให้กองทัพ กบฏได้ เนื่องจากว่า โยอาบเขาเป็นแม่ทัพมีทหารภายใต้บังคับบัญชาที่ภักดีต่อเขาเยอะมากถ้าดาวิดลงโทษเขาอาจเป็นไปได้ทหารภายใต้บังคับบัญชาอาจจะก่อกบฏเอ่ออาจจะก่อกบฏขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับ เนื่องจากว่าโยอาบเขาเป็นหลานของดาวิด และการทำสิ่งที่รุนแรงอาจจะก่อให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวเกิดความแตกแยกในครอบครัวได้อีกด้วย สามนะครับ เหตุผลอย่างที่สามนะครับก็คือ โยอาบ เขามาจากเผ่ายูดาห์ และดาวิดนะครับไม่อยากจะให้เผ่าของตัวเองเกิดความแตกแยก ไม่อยากจะให้เผ่า ของตัวเองเกิดการกบฏนะครับ ขัดความสามัคคีกัน และอย่างสุดท้ายนะครับ การกำจัดโยอาบก็เท่ากับว่าจะสูญเสียแม่ทัพที่เชี่ยวชาญและมีความสามารถไปอีกคน ดาวิดก็สูญเสียอับเนอร์แล้วถ้าเขายาลงโทษและ จำกัดกำจัดโยอาบเขาก็จะสูญเสียแม่ทัพที่เก่งกาจไปอีกคนหนึ่งนะครับดังนั้นดาวิดคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะสมในเวลานั้นที่จะลงโทษโยอาบนะครับเพราะว่ามันมีผลร้ายแรงตามมาในหลายๆอย่างในหลายๆด้านนะครับ พี่น้องครับ จากพระธรรมตอนนี้นะครับก็มีบทเรียนบางประการที่ อยากจะให้เราได้เรียนรู้นะครับ บทเรียนอย่างที่หนึ่งก็คือการฆาตกรรมเป็นบาปที่ร้ายแรงการฆาตกรรมนะครับเป็นบทบัญญัติที่ผิดนะครับการฆาตกรรมเป็นบาปที่ร้ายแรงผิดบทบัญญัติข้อที่หกที่บอกว่าห้ามห้ามฆ่าคนคนที่ฆ่าคนอื่นนะครับมันจะมีจุดจบที่ไม่สวย จุดจบของโยอาบก็คือถูกซาโลมอนประหารชีวิต ซาโลมอนนะครับพูดกับโยอาบว่า จงทำตามที่เขาบอก จงประหารเขาเสีย และฝังเขาไว้ทั้งนี้จะได้เอา โทษขอความผิดซึ่งโยอาบได้ฆ่าคนที่ไม่มีความผิดนั้นไปเสียจากเรา และจะเชื้อสายพระราชบิดาของเราสุดท้ายนะครับโยอาบก็ถูกประหารชีวิตตายแบบไร้เกียรตินะครับแม้ว่าจะเป็นแม่ทัพที่มีประสบการณ์มีความสามารถก็ตามนะครับบทเรียนอย่างที่สองนะครับต้องยึดหลักการหรือแนวทางที่ถูกต้องดาวิดนะครับเขายึดหลักการหรือแนวทางที่ถูกต้องมากกว่าการลำเอียงเข้าข้างพวกพ้องของตัวเอง ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของผู้นำที่ดีนะครับ ผู้นำที่ดีต้องไม่ลำเอียงเข้าข้างรุ่นน้องของตัวเองถ้ารุ่นน้องทำผิดทำชั่วก็ต้องบอกว่าผิดก็ต้องบอกว่าชั่ว คริสเตียนที่ดีก็เช่นกันนะครับต้องไม่ลำเอียงเข้าข้างคนที่รู้จักหรือพี่น้องที่ทำผิดบาป แต่ต้องยึดหลักการหรือแนวทางที่ถูกต้อง ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าพี่น้องของเราทำผิดเราก็ต้องตักเตือนเขานะครับว่ามันไม่มันไม่ถูกมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า นะครับ เราก็ต้องยึดหลักการที่ถูกต้องนะครับ บทเรียนอย่างที่สามนะครับผู้นำต้องกล้าแสดงจุดยืนที่ชัดเจน ต้องไม่เห็นด้วยกับคนที่ทำบาปหรือทำชั่วนะครับ เมื่อดาวิดรู้ว่าโยอาบฆ่าอับเนอร์ ดาวิดก็ประกาศชัดเจนให้ประชาชนทราบว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับสิ่งที่โยอาบทำ จากพระนามตอนนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าบางครั้งคนที่มีตำแหน่งและมีอำนาจก็ไม่สามารถจะจัดการกับลูกน้องที่ทำชั่วได้ทันที แต่ยังสามารถแสดงจุดยืนได้ว่าตนไม่มีส่วนรู้เห็นและกล้าที่จะประณามการกระทำชั่วของลูกน้อง เช่นกันครับพี่น้อง บางครั้งเรารู้ว่าบางคนทำบาปทำผิดแต่เรากลับไม่มีอำนาจลงโทษหรือลงวินัยเขาได้ในทันที แต่ถึงอย่างนั้นเราก็สามารถแสดงจุดยืนของเราได้ว่า ไม่ไม่เห็นด้วย หรือไม่เห็นชอบกับสิ่งที่เขาทำ ส่วนเรื่องการลงโทษนะครับก็มอบไว้ให้พระเจ้าเป็นผู้พิพากษาแทนเขาพระองค์ทรงมีเวลานะครับ ในการที่จะพิพากษาแต่ละคน และบทเรียนสุดท้ายนะครับ อย่างที่สี่ก็คือผู้นำต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจทำ โยอาบเป็นแม่ทัพแต่ไม่ได้คิดให้รอบคอบในการฆ่าอับเนอร์ ว่าจะส่งผลตามมาภายหลังยังไง สุดท้ายเขาเองก็ถูกฆ่าเหมือนกันนะครับ ตายอย่างไร้เกียรติ แต่ดาวิดเขาคิดรอบคอบในเรื่องการไม่ลงโทษโยอาบ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาลงโทษโยอาบในเวลานั้นจะทำให้เกิดปัญหามากขึ้นไปอีก เช่นเดียวกันนะครับ ก็เราจะตัดสินใจทำอะไรลง เรา ก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อน เพื่อที่จะไม่ส่งผลหรือปัญหาตามมาทีหลังนะครับ ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพี่น้องทุกคนนะครับ